ฮัลโหลเธอ วันนี้ป้าก็มาจัดงานเพื่อโปรโมทงานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะจ๊ะเธอครั้งที่ 29จ้ะเธอ นี่งานนี้นะคะเขามาในธีมว่าอ่านกันยันโลกหน้าเธอชื่อแบบว่าดูแบบว่าเธอแจ๋วมาก นี่เธอฉันบอกเลยนะคะ จัดงานเป็นแบบว่าแฟลชม็อบจะเธอจากวันนี้ป้าก็มาซ้อมนี่คือเบื้องหลังการซ้อมนะจ๊ะเธอเป็นการซ้อมเพื่อที่เราจะไปทำแฟลชม็อบกันที่สยามสแควร์นะคะเธอและนี่คือการเปลี่ยนสยามสแควร์ให้เป็นสถานที่นะคะ ให้กับเป็นที่ที่อ่านหนังสือที่มีขนาดใหญ่ตอนนี้เราอยู่ในห้องซ้อมอยู่ ก็กำลัง brief น้องๆนะคะเธอเด็กสมัยนี้เต้นเก่งมาก เธอพูดได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกเลยค่ะว่า เธอหนังสืออ่านที่ไหนก็ได้นะจ๊ะเธอ นี่ค่ะดิฉันมาอันนี้ภาพที่อยู่นี่คือมาถ่ายให้เห็นว่าเราอ่านที่ไหนก็ได้หนังสืออยู่คู่กับเราตลอด อ่านแล้วมีความสุข happy จ้าเธอดูสิคะหนุ่มๆสาวๆทุกคนอ่านหนังสือกันในสยามสแควร์เราเปลี่ยนสยามสแควร์ให้เป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดในการอ่านหนังสือนะจ๊ะงานนี้จัดนะคะเธอวันที่ 10 ถึง 20 ตุลา 2567 ที่ฮ5ถึงฮ7นะคะ ชั้น LG ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ เธอบอกเลยนะคะ งานนี้ป้าก็มาจัดเพื่อโปรโมทงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 29 นะคะ เธอในธีมว่าอ่านกันยันโลกหน้า จัดกันเป็นแบบแฟลชม็อบเธอเด็กๆ เต้นเก่งมากเธอทุกคนถ่ายรูปกัน โอ้โห เต็มที่และนี่ค่ะ เป็นการโปรโมทแบบว่าแนวใหม่นะคะ เธอให้น้องๆเข้ามาแบบว่ามีความสุขแล้วก็มา entertain กันในสยามสแควร์นะเธอมีความสนุกสนานกับโชว์นี้มากเธอ อย่าลืมนะจ๊ะเจอกันนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะบ๊ายบายเธอเจอกันค่ะบ๊าย